ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ ก็เป็น before and after นะครับ ก่อนที่จะ cut หรือตัดนะครับผมนะครับก็คือเป็น long hair หรือเป็นกึ่งของผมยาวนะครับ การที่เราจะ cut หรือตัดสั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เทคนิคได้ 2 อย่างหนึ่งอาจจะใช้เป็นหวีรองนะครับ2ก็เป็น clipper นะครับเป็นการทำงานดีกว่านะครับที่อ๊อดและทีมงานนะครับ KTO Academy เอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของรองทรงสูงนะครับมาเล่าสู่กันฟังเพราะลายแนวหรือจุดลักษณะของงาน cut หรืองานตัดนะครับ อันแรกนะครับอ๊อดใช้เป็นหวีนะครับบาง หรือกดให้แนบนะครับ หรือลักษณะของปลายกระดก เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของโซนของซีกด้านจรนะครับ เอาออกมาลักษณะของขาวนวลกลืนนะครับ การ cut การตัดนะครับ เราดูขอบลายชายแนว หรือลักษณะของความต้องการบางท่านนะครับ อาจต้องการสูงเราอาจจะไล่สูง บางท่านต้องการต่ำก็คือกดให้ต่ำนะครับ การทำงานในรูปแบบของผมชายถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนะในแบบเขาบอกก็ขอสั้นนิดนึงออใจเป็นกึ่งลักษณะของ clipper หรือเป็นกึ่งของ clipper เปลือยนะครับ แต่ <coughs> แล้วก็รูดนะครับหรือลักษณะของการไล่หรือลักษณะของทรง เพื่อให้กรอบลายชายแนวอย่างที่เรา cut หรือตัดนะครับ ในแนวของเขาเรียกว่าเหินฟ้าดีกว่านะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วปลายกระดกนะครับ อย่าลืมนะครับหนึ่งกดแล้วก็ใช้คำว่าเหินแล้วก็พอสุดท้ายก็คือ2นะครับก็คือฟ้าก็คือเหินฟ้าตวัดขึ้นครับ อันนี้เป็นแนวทางดีกว่านะครับที่อ๊อด สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO by Academy เอาแนวร่วมสมัยความหมายของอ๊อดก็คือการที่เราเรียนรู้ในแขนงของซาลอนก็คือกึ่งของผมหญิง เราเรียนรู้ในกึ่งของ barber ก็คือเป็นลักษณะของผมชาย เรามา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy หรือเป็นแนวของ fashion นะครับสวยนะครับหรูนะครับเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO by Academy เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับขอบลายชายแนวอย่างที่เรา cut หรือที่เราตัดนะครับออกมาได้กึ่งของ smooth หรือลักษณะของความนวลกลืนๆนะครับ การทำงานในรูปแบบหรือการเรียนรู้ในแขนงของผมชายเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักนะครับไม่ยากนะครับ อันดับแรกควรจะต้องมีการคุยนะครับว่าต้องการนะครับสูงต่ำนะครับหนาบางนะครับสองนะครับก็คือมีการ mark หรือกำหนดจดว่าเขาต้องการสูงอยู่ระดับไหนต่ำอย่างไรนะครับสามก็คือการดูขอบลายชายแนว หรือลักษณะของโครงสร้างศีระลายแนว หรือลักษณะของ body ของทรง อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับสี่นะครับคือการเรียนรู้ในลักษณะของส่วนตัวเชื่อม ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เรา cut หรือตัดไปแล้ว จากโหนกลักษณะของโซนของที่ด้านบน <coughs> ขอบ ลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่างครับการเชื่อมต่อก็คือจากโซนบน <coughs> และขอบด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อ ความหมายก็คือการที่จะให้ผมสองส่วนนะครับเขาออกมาได้กลมกลืน <coughs> หรือกึ่งของ smooth หรือแนวของขาวนวลกลืนนะครับ เสร็จแล้วออสมาขยับในโซนของหลังหู หรือขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง การทำงานในลักษณะตึงของคอเคลียร์หรือลักษณะของโซนของซีกด้านหลังนะครับ เราโค้งมนเราครับเราตัวกำหนดจากโซนของซีกด้านขวา ที่เรามีการ cut นะครับหรือตัดแล้วหรือวางกรอบปลายชายแนวไว้แล้ว เราขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์นะครับหรือตัว pattern หรือตัวรูปแบบเนี่ยเป็นเช่นเดียวกันนะครับครับการทำงานในกึ่งขนานนะครับหรือการเรียนรู้ในแนวของการ cut หรือการตัดในแนวของผมชายเนี่ยเราสามารถที่จะ mix ความหมายของออสก็คือการ mix หรือมาผสมผสานการทำงานนะครับอาจจะเป็นลักษณะของ laser cut หรือ scissor cut นะครับ laser cut ก็คือการใช้ใบมีดถากหรือเหลานะครับนะครับ scissor cut ก็คือการใช้เป็นกรรไกรในลักษณะของหวีรองเป็น scissor over comb นะครับหรือเป็นการ undercut นะครับ <coughs> เป็นการแนวทางดีกว่านะครับที่หลาย ๆ ท่านที่มีความรู้หรือมีความถนัดนะครับเขาสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงนะครับหรือเอาแนวทางของการทำงานในแขนงของผมชายเนี่ยนะครับมาผสมผสานในการทำงาน ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิต ดิษภักดีนะครับหรือ KTO Bar Academy เอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของรองทรงสูงนะครับมาเล่าสู่กันฟัง จุดแรกก็คือการ cut ในการตัดในโซนของซีกด้านจอหรือการวางหวีในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง หรือเป็นกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่กรอบปลายชายแนวนะครับ จุดที่ 2 คืองานเชื่อมต่อ คือหลังหูนะครับหรือกึ่งของคลอเคลียร์การเชื่อมต่อความหมายก็คือจากจรที่เรา cut หรือตัดไว้แล้วนะครับ เรามาเชื่อมในโซนของซีกด้านหลัง โค้งมนนะครับให้เข้ากับโครงสร้างสีละนะครับลายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อนะครับสองนะครับสองข้างนะครับอาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของการโค้งมน อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายเรามา trim มาเล็มมาเก็บลักษณะของกรอบต่างๆ เพื่อให้ขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรงออกมาลักษณะของความเด่น หรือลักษณะของความกลมกลืน ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านหลายท่านเข้ามาแล้ว อยากจะศึกษา อยากพัฒนานะครับ เพียงท่านพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้หลายท่านนะครับ อยากจะศึกษาต่อ อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ เพียงท่าน add A กลมครับ SOMJIT นะครับออส สมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถจะเรียนรู้ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบของแฟชั่นนะครับหรือลักษณะงานเสริมสวยออสมีการ pan ไปตรงช่อง TikTok นะครับเพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live Every day นะครับแต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan หรือการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Every day นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับอ๊อดเป็นช่างตัดผมหญิงนะครับแต่ณปัจจุบันเรา apply ดัดแปลง เอาผมชายมา mix หรือมาผสมผสานกัน ครั้งหนึ่งนะครับอ๊อดเคยได้ถ้วยพระท่านในชวนหลีกภัย หรือนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับอันนั้นเราท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกนะครับอ๊อดถือว่าเป็นนะครับชื่อเสียงหรือกิตติคุณนะครับที่อ๊อดได้โล่นะครับหรือใบประกาศหรือลักษณะของถ้วยรางวัล หรือเป็นการการันตีนะครับว่านามสกุลดิษภักดีเราได้มีโอกาสเป็นถึงแชมป์หรือแชมป์ผมนะครับ hair freestyle หรือเป็นแชมป์ผมชายนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดนำพาที่อ๊อดเอางานสร้างสรรค์หรือมาแขนงหรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับสุดท้ายนะครับอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียว <coughs> ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดใหม่นะครับเพื่อให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกท่านเข้ามา present หรือ content งานได้นะครับตรงช่องเรียวและหลาย ๆ ท่านนะครับเข้ามาแล้วนะครับอยากจะศึกษานะครับอยากจะเรียนรู้ต่อนะครับอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมนะครับ ตลอดจนถึงงานแข่งหรืองานโชว์นะครับในและต่างประเทศ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้เช่นกัน สุดท้ายอ๊อดมา trim หรือมาเล็มลักษณะของงานขนคิ้ว หรือลักษณะของงานตกแต่งในลักษณะกึ่งของขนคิ้ว อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ บางทีนะครับ ขนนะครับขนคิ้วหรือรากผมเขาเนี่ยยาวหรืองอนออกมานะครับ ส่วนใต้ตาเนี่ยอาจจะเป็นถุงตานะครับ หรือเป็นลักษณะของโคนคิ้วนะครับที่หนานะเขาค่อยถ่วงมา การกันนะครับหรือการเก็บออกมาเนี่ยจะทำให้หน้านะครับ หรือลักษณะตาเขาโป่งขึ้นไป อันนี้ก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับ การทำงานในรูปแบบของผมชายเนี่ยเรามีได้หลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นการนวดการเครานะครับ ตลอดจนถึงการตกแต่งการกันขอบต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของคนงาน สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดหรือการจัดทรงในลักษณะของรูปแบบนะครับ เป็นรองทรงสูง Hair Freestyle ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านวันนี้ผม และทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live นะครับ และช่องเรียวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานเดินหน้าก้าวต่อไปในรายการอาจารย์